ครับสวัสดีครับผมก็มาเจอผมที่ ICU นะครับวันนี้เราก็อยู่ในเกมโยกังนะฮะ หลังจาก หูผมนะฮะ เพิ่งมันเกิดอาการแบบหูดำนะฮะเนื่องจากเขาบอกว่าแม่งเป็นไอเทมที่บั๊กมาเดี๋ยวนะสักครู่ขอเช็คเมลแป๊บหนึ่งนะฮะ เขาบอกว่าบั๊กมานะฮะเขาบอกว่าแม่งบั๊กมาแล้วกูอยากรู้มึงรู้หรือเปล่าเนี่ยแม่งบั๊กมาเนี่ยได้มาตั้งแต่เมื่อไหร่เฮีย มึงรู้หรือเปล่ากูเนี่ยคือแบบใส่มาตั้งแต่เดือนเมษาปีที่แล้วนู่น มึงเพิ่งมาตรวจเจอว่าแม่งไอเทมนี้ได้มาจากการบั๊ก แล้วแม่งกูจะสัตว์รู้ไหมแม่งกูก็ซื้อคนอื่นมาแม่งตื่นเต้นมากตอนนั้นฮะก็ เนื่องจาก หูดีอ่ะมันจะใส่ได้ตอนดี200,000เนาะเมื่อก่อนน่ะ นะก่อนที่จะมีการเปลี่ยนแปลงนะฮะ มันใส่ได้ตั้งแต่ดี200,000นะฮะ เนี่ยมันก็บอกมาว่าแบบ ไอ้เหี้ย สวัสดีครับ ทางทีมงาน support item เป็น item ที่กระทำ bug ปั๊ม ID ซ้ำ แม่งแจ้งที่มาสรุปว่าแม่ง1 ปีที่ผ่านมาเนี่ยกูก็ไม่รู้เหมือนกันว่าที่มาของกูคืออะไรเหี้ยได้มายังไงนะคือแม่งได้มาจากการซื้อแพ 1,500M ข้างสระน้ำเมื่อก่อนฮะ แล้วแม่งกูก็ไม่มีหลักฐานการดึง ก็จบนะฮะ กูอยากจะบอกเป็นเคสตัวอย่างนะฮะสำหรับคนที่แบบซื้อไอเทมนะมึงแคปหน้าจอหรือแม่งทำภาพเคลื่อนไหวแม่งเตรียมตัวแบบพอ GM จะแถหรือทีมงานจะแถทีมงาน support จะแถไปมาเนี่ยคือมึงบอกไปว่าไอ้เหี้ยนี่กูได้มาอย่างนี้ได้มาแบบนี้แล้วดึงมาแบบนี้ถ้ายังไงอ่ะก็ช่วยคืนเงิน M ที่ดึงไปกลับมาแล้วมึงไปจัดการที่ต้นตอที่ปลายเหตุไม่ใช่มาจัดการกับคนที่แบบ อะไรวะคนสุดท้ายที่แม่งรับเรื่องมาแล้วรู้เรื่องว่าไอ้เหี้ยนี่กูเพิ่งรู้ตัวนะเนี่ยว่ากูดึงไอเทมที่เขาบั๊กมานะฮะเป็นระยะเวลา1 ปีกับกี่เดือนนะฮะเดี๋ยวนะฮะก็ผมจะมีคลิปล่าสุด แบบยังไงสมัยตอนที่ผมเพิ่งหัดเพิ่งเริ่มได้ใส่หูดีใหม่อะฮะตอนความดี200,000ฮะ นะฮะตอนนั้นอะคือระยะเวลาเนี่ยก็นานหลายเดือนมากนะฮะ คือแม่งทีมงานไม่รู้หายอะไรหรอกแม่งเพิ่งมาตรวจพบว่าเอ้าไอเทมชิ้นนี้มันบั๊กเหรอวะ กูจะรู้ไหม แม่งเล่นแบบนี้ มันไส้เนี่ยค่ายนี้ฮะ ค่ายนี้นะไม่ได้บอกชื่อว่าค่ายนี้ดูรูปเฮีย นะฮะแล้วผมก็ตอนนี้ดีเท่าไหร่แล้วจาก 200,000 นะฮะตอนนี้ความดีผมก็ 1,240,000 กว่านะฮะและเงินดีก็มีประมาณ 500,000 กว่าเกือบ 600,000 นะฮะ คือผมลงวอฮะลงวอแล้วก็ กดมาฮะเนี่ย แต่หูดีเนี่ยทั้งสองข้างเนี่ยผมดึงมาข้างละ8ข้างหนึ่ง 9,000 ข้างหนึ่ง8,500 ไม่รู้ข้างไหนแหละนะฮะ นะครับผมส่วนแหวนดีเนี่ยดึงมา 4,000 นะฮะ ข้างละ 4,000 ส่วนสร้อยเนี่ยสร้อยนี่ดึงเองฮะ ตัวผมเยอะฮะมีเงินดีเยอะแยะนะฮะ10ทหารเสือแม่งไปหาคลิปดูกันได้นะฮะสำหรับคนที่ติดตามหรือแม่งไอพวก เพิ่งทำงานพวกเด็กใหม่ฮะเพิ่งทำงานเงินเดือนแบบ 7-8 พัน ทำหน้าที่เป็น GM เป็นกะนะฮะกะเช้ากะเย็นกะค่ำหรือว่ากะจะกินจะนอนอย่างเดียวก็แล้วแต่มึงนะฮะ สำหรับมึงที่ได้ดูคลิปนี้นะคุณมึงก็โปรดใช้วิจารณญาณนะฮะเพราะว่ากูหัวร้อนมากเพราะ ถ้ามึงแบบ ทำให้หูกูดำตั้งแต่3 เดือนแรกที่กูใส่อ่ะ 2-3 เดือนแรกอ่ะที่กูใส่อ่ะ ก็กูพลาดไปว่าแม่งได้ item bug แต่เนี่ยก่อนหน้า item ประเภท item ความดี bug อีกนะฮะ คือหูดีเนี้ยคือได้ใส่ก่อนที่แบบเซิร์ฟต่างๆนะฮะมันจะเกิด bug คือดึง item ความดีเงินดีไม่ลดฮะได้มาฟรีๆหลายเซิร์ฟเป็น ไม่ต้องให้บอกว่าเซิร์ฟไหนต้นตอมาจากเซิร์ฟไหนต่อเซิร์ฟไหนนะฮะคือรู้กันอยู่รู้อยู่แก่ใจว่าใครเอามาบ้างนะฮะส่วนกูเนี่ยแม่งใส่มาก่อนล่วงหน้าก่อนที่หูดีจะตกเหลือตอนนี้ปัจจุบันณบัด now เนี่ยเหลือหูข้างละ 4,500 ล้านนะฮะมึงนึกภาพดูเองจากข้างละ 8,500 ล้านถึง 9,000 เนี่ย นะฮะมึงก็คิดดูเองแม่ง โคตรเสียอารมณ์ฮะวันนี้บอกตรงอารมณ์เสีย อย่างแรง นะฮะ เนี่ยก็ไม่มีอะไรมากคลิปวันนี้เรามาบ่นนะฮะ สำหรับคลิปแรกหลายคนอาจจะคาใจเดี๋ยวหลายคนอาจจะคาใจ เดี๋ยวเปิด YouTube แป๊บหนึ่ง เปิด YouTube อ้าวชิบหายแล้ววันนี้ก็บอลเรื่อยนะฮะไทยแพ้อิรักไป 1-0 แล้วเดี๋ยวหันไปดูแป๊บ ไม่มีเสียงฮะพอดีผมอัดคลิปไว้อัดคลิปอยู่ตอนนี้ นะฮะอาจจะดู เนี่ยฮะ เดี๋ยวเนี่ยคลิปนี้นะฮะเป็นคลิปที่ผมเพิ่งได้ใส่หูดีใหม่ๆเลยฮะตอนความดีประมาณ 200,000 นะฮะ 200,000 เลยแหละเพราะว่าตอนนั้นอะ 200,000 กว่านิดๆนะฮะไม่เยอะนะฮะผมได้ใส่หูดีใหม่ๆเลยตอนนั้นอะ เนี่ยชื่อคลิปนะฮะก็ไปหาดูเอาดูนะฮะเดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวผมก็แปะคลิปนี้แหละฮะเพราะว่าแม่ง กูรู้สึกเสียใจแม่งระยะเวลาคือวันที่3 เมษายน 2015 กูได้ใส่หูดีแล้วแต่มึงเพิ่งมาตรวจพบเอาตอนแบบ วันที่10เดือน10นะฮะ2016นะฮะเพิ่งมาแบบอ้าวไอเทมของคุณได้ซื้อมาแบบผิดๆนะฮะโดยไอเทมนี้มีคน bug มาเฮีย เนี่ยกูเสียความรู้สึกตรงเนี้ยแม่ง ระบบเกมมึงช้าไปไหม นะช้าไปไหมหรือเปล่าช้าไปมากนะฮะ เนี่ย ผมจะแลกดีแบบรัวๆเลยทีเดียวนะฮะ203เหรียญนะฮะ ช่างแม่งนะฮะ ฮะ รู้สึกว่าโวยวายครับวันนี้เรามาโวยวายโดยเฉพาะนะฮะ คือแบบ มึงทำงานล่าช้าแล้วไม่พอนะระบบเกมที่บั๊กอ่ะมึงแก้แล้วนะเหมือนว่าแก้บั๊กมาเรียบร้อยแล้วพอผ่านไปสักสัปดาห์บั๊กใบมามึงแก้บั๊กใหม่บั๊กเก่ากลับมาเว้ย หรือว่าจริงไม่จริงมึงดูบั๊กคุมครับแก้ไปรอบนึงแล้วแล้วกลับมาอีกรอบแล้วก็บั๊กเหมือนเดิม แล้วพอแก้อย่างแก้หน้าลืมหลังแก้หลังลืมหน้าเนี่ยคือ มันเป็นอะไรฮะระบบการแก้คุณนี่มันผิดพลาดเลยนะฮะ ผิดพลาดมหันต์แหละผมว่านะ คืออีกอย่างหนึ่ง คือ เซิร์ฟหลักเนี่ยเอามายังไงเนี่ยคุณช่วยเอามาอย่างนั้นอย่ากักไว้ได้ไหมคือผมเข้าใจว่าเซิร์ฟหลักกับเซิร์ฟไทยที่รับมาเนี่ยมันอาจจะ delay 2 สัปดาห์ในเรื่องการซื้อขายหรือว่าอะไรหรือว่ากิจกรรมหรือว่าอาชีพใหม่ที่จะมาเนี่ยอาชีพใหม่ที่จะมานะฮะ รวมทั้งไอเทมใน shop ด้วยไอเทมใหม่ คือไม่ใหม่หรอกไอเทมที่เป็นอีเวนท์ที่เราได้กันแต่มันเป็นไอเทมใน shop นะฮะ นะซึ่งตัวผมเนี่ยมีเพียบเลยนะประมาณ20ตัวนะฮะ เนี่ย ไอเทมเนี่ย เสริมความดีนะมีประมาณ20ตัวนะฮะ มีหลายตัวมาก นะฮะซึ่งมันจะเอาลง shop นะเสริมดี 5,000 เนี่ยในเซิร์ฟหลักเอาลง shop แล้วแต่ ในเซิร์ฟไทยเนี่ยยังไม่ลงยังกักไว้อยู่นะฮะโดยในเรื่องของ EXP ในการได้ monster ด้วยนะฮะเซิร์ฟนู้นน่ะจะมีกิจกรรมเยอะแยะตาแปะมากมายส่วนเซิร์ฟไทยเนี่ยกิจกรรมมีก็จริงแต่แม่งพอมีแล้วมันกากอะกดเริ่มเกมไม่ได้นะฮะ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูแล้วกัน ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ดูสิครับ เนี่ยแล้วดู server error เนี่ยคือมันรู้ถึงคุณภาพเซิร์ฟของคุณว่าเซิร์ฟมันเก่าคุณจะเปลี่ยนซื้อเครื่องเซิร์ฟเวอร์ใหม่ก็ ไอ้ อย่าให้เร่งเราถ้าแม่งลำการนะครับ <laughs> นะฮะก็ ทั้งที่บริการมานานนะ เครือข่ายการเชื่อมต่อจากเซิร์ฟเวอร์มึงอาจจะเป็นเพราะว่ามึงอาจจะบอกว่าเน็ตกู lag หรือว่าเน็ตกูค้างเน็ตกูกากก็ได้นะเพราะผมใช้ 3G นะฮะแต่แน่นอนเมื่อก่อนเนี่ยผมสามารถเปิด on ได้พร้อมๆกันมากกว่า 10 จอด้วยซ้ำนะฮะก่อนที่จะเปิด Mac มาเนี่ย Mac ให้ 10 จอ ผมเปิดได้ถึง 16 จอด้วยซ้ำนะฮะในการลงศึกชิงเจ้านะฮะไม่เชื่อ ลองไปย้อนดูคลิปเลยได้นะฮะผมตอนนี้ผมก็เปิดแค่2จอตอนนี้หันเวลอยู่ใต้ดินนะฮะผม นะฮะเท่านั้นนะฮะส่วนตัวนี้เนี่ยก็ นะหูก็ถอดไม่ได้ นะฮะคลิกขวาไม่ออกแจ้ง GM พอแจ้ง GM ไปแม่งบอกว่าส่งหลักฐานถ้ากูไม่มีหลักฐานมึงก็ลบของกูสิครับ แม่งกูจะหาของใหม่ รับรองครับรอบหน้าเนี่ยผมอัดคลิปลง YouTube แน่นะฮะอัดคลิปลง YouTube แม่งกูดึงมาจากคนนี้นะในราคาเท่านี้นะ แล้วแม่งถ้ามึงทำให้ดำนะฮะคุณมึงก็ ถ้าดำนะคุณมึงก็ช่วยเอาเงินคืนมาให้กูด้วยนะฮะ นะฮะผม นะทีแรกน้องๆจะขอคลิปแบบพี่มีวิธีปั๊มเวลไวไหมเก็บเวลไวไหมจะทำคลิปแบบนู้นมากกว่านะไม่ว่างมาด่าพวก ทีมงานอยู่หรอกครับวันนี้เนี่ยมันทำให้ผมหัวร้อนมากนะตั้งแต่เมื่อวานแล้วหัวร้อนหนักหนานะฮะก็เริ่มจะปล่อยคลิปไป2คลิปนะฮะว่าแสดงแสงยานุภาพนะฮะถึงไม่มีหูกูก็ซ่าได้นะฮะในลงศึกคิงเจ้าแต่ถ้าในวอนี่ไม่ไหวจริงๆแม่งตีนเยอะมากครับธรรมะนะฮะคาท่าซึ่งผมเป็นคนที่สบายใจแล้วเนื่องจากผมดีเนี่ยได้บรรลุแล้วคือตั้งความหวังตั้งเป้าหมายไว้ว่าถ้าดีแบบ 1.2 เนี่ยกูจะลงก็ได้ไม่ลงก็ได้จะลงไปทำคลิปหรือทำอะไรนะส่วนน้องๆที่ขอคลิปมาเนี่ยคลิปต่างๆนานานะฮะพวกคลิปหลอมคลิปออฟไอเทมย้ายไอเทม ลองข้ามดูได้ไหมนะฮะเดี๋ยวตอนนี้ผมกำลังเก็บรวบรวมเงินอยู่นะฮะผมคงจะทำคลิปนั้นก่อนเกมที่จะปิดไปนะฮะเนื่องจากผมโวยวายนี่แหละเฮียนะฮะ ตอนนี้ก็ในบอร์ดนะฮะในบอร์ดก็มีอะไรตื่นเต้นมากน่าตื่นเต้นมากมายนะเดี๋ยวเรามาเปิดดูข่าวสารกันนิดหน่อยนะในบอร์ดมีการรวบรวมรายชื่อคนที่เติม item shop มากคนที่แบบ ต่อเดือนเนี่ยต้องเติม item shop นะฮะเขาลงประชามติกำลังแบบ ถ้าหากมึงไม่ปรับปรุงแก้ไขเนี่ยเราจะงดการเติมการอะไรต่อมีอะไรนะฮะตอนนี้เริ่มมีการประท้วงขึ้นมาแล้วนะฮะแล้วก็จะมีการถามว่าเกมมึงจะปิดวันไหนนะฮะวันไหนปิดช่วยแจ้งให้ทราบล่วงหน้าด้วยจะได้ทำใจทันอะไรประมาณนั้นนะฮะหลายคนเริ่มเบื่อละอานะฮะกับพฤติกรรมหลายอย่างที่แบบ TM ตอบ GM ตอบแบบบัดเบี่ยงความสนใจนะคือแบบตอบนู่นตอบนี่ตอบนั่นนะฮะอย่าให้ผมเอารูปในเพจมาลงนะฮะคือรูปบางคนเนี่ยนะฮะเป็นการสนทนาทั้งหน้ากระดาษในช่องแชทนะฮะแบบ เป็นหน้าๆเลยฮะคือแบบ บอกมาจนแบบ GM มันต้องจนมุมแบบว่าอ๋อเวลานั้นเวลานี้นะฮะแม่งทำไมให้คำตอบกับผู้เล่นไม่ได้นะมันก็จริงนะฮะในเมื่อ patch บาง patch มีอะไรคืบหน้ามีอะไรเปลี่ยนแปลงบางทีก็แจ้งไม่ได้ยกเว้นไอเทมที่เอามาลง shop ถ้าคุณไม่เชื่อคุณลองดูครับไอเทมลง shop เนี่ยประกาศเร็วหนักหนาเลยนะฮะมันเป็นเรื่องจริง เรื่องจริงเรื่อง ไม่ได้เท็จหมกเม็ดอะไรทั้งสิ้นนะฮะคือแบบเรื่องขายของ shop bug นี่แก้รวดเร็วไวทันใจแต่ถ้าเรื่องเข้าเกมเกม bug เซิร์ฟ lag มีปัญหา อินเทอร์เน็ตของคุณไม่ดีนะครับอีกอย่างหนึ่งเป็นเพราะผู้เล่นมากเกินไปนี่ก็มีผลผู้เล่นมากเกินไปเดี๋ยวผมจะมาพูดกันต่อในเรื่องของระบบการตั้งร้านขาย ตั้งร้านขายเนี่ยคือในเซิร์ฟ2มันจะทำให้ผู้เล่นเนี่ยมากองอยู่ในเซิร์ฟ2ค่อนข้างจะเยอะและตอนนี้ก็เริ่มกระจายในเซิร์ฟอื่นแม้กระทั่งผมอยู่เซิร์ฟ7เนี่ยยังมีร้านขายของเยอะแยะตาแปะมากมายเลยนะครับ ซึ่งระบบทางไทยเนี่ยได้ทำการแปลไปแล้วแต่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเซิร์ฟหลักเนี่ยได้มีการขาย ให้ NPC มีหน้าที่ขายของ shop ได้หรือเปล่านะฮะตอนนี้นะฮะ หูเวล3มาขายกูก็ดึงไม่ได้นะฮะมันช่างท้อแท้ใจเหลือเกินนะครับผมฮะ โอเคเรามาดูในเรื่องของ อะไรวะเว็บบอร์ดกันบ้างนะฮะ นะฮะ หลายคนคงจะเข้าไปได้นะ bsspaypark.com นะคุยเรื่องคุยเรื่องทั่วไปนะ ฝากหน่อยระบบของ SK นะฮะ เนี่ยซื้อเป็นแตกใหญ่อะไรนะฮะแหล่งใต้นะฮะตอนนี้ก็มีการรวบรวมรายชื่อผู้ ตัวละครและของลูกค้า AX นะฮะที่เติม cash จนกว่าเกมจะเน่านะฮะหยุดเติม cash จนกว่าเกมจะเน่านะฮะเกมจะหยุดเน่านะฮะตอนนี้เริ่มมีการรวบรวมรายชื่อเลยนะขึ้นฮอปมากนะฮะฮอตไลน์สายอาถรรพ์นะฮะ ส่วนอันนี้ของผมนะฮะเพิ่งโพสต์ไปมา ทำงานข้ามปีเพิ่งจอบเจอนะของผมเนี่ยคือไม่มีใครดันไม่มีใครอะไรให้ก็ไม่เป็นไรครับผมก็ไม่ได้ว่าอะไรแม่งปล่อยให้มันตกไปก็ไม่เป็นไรครับคือผมโพสต์ซ้ำแม่งมันแหลก นะฮะ คือ skill เรื่องปาน3ปานเซียน3นะเมื่อไหร่จะตกสักทีนะมัน ตกยากมากนะตอนนี้ปานเซียน4แม่งพอตกกันเบื่อละตกกันเกินกาดนะฮะรกรุงรังไปหมดนะฮะแล้วก็ภารกิจซอนอูนะฮะแม่งทำได้ครั้งเดียวแม่งแล้วหลังจากนั้นก็ทำไม่ได้เลยเพื่ออะไรรอการแก้ไข1สัปดาห์แล้วก็หมดไปมีการชดเชยให้ไหมไม่มีนะฮะปล่อยให้มันหมดไปเหมือนกิจกรรมที่ผ่านๆมานะฮะที่ซอนอูหลายๆกิจกรรมก็รู้ๆกันอยู่ว่ากิจกรรมอะไรบ้างนะฮะอีกทั้งในเรื่องของ หลังจากรวมเซิร์ฟเนี่ยคือระบบชื่อเสียงนะฮะคือเหรียญชื่อเสียงไม่สามารถรับได้แล้วก็ในแต่ละสัปดาห์ไม่สามารถรับ ชื่อเสียงได้นะฮะ มีอะไรอีก ขณะนี้ใครเป็นบ้างหรือผมเคยเป็นอะไรไม่รู้ช่างมัน นะฝากเรื่องช่องโหว่เอคีเน่าเดี๋ยวเราขอเข้าไปดูหน่อย ผมก็สงสัยว่ามันคืออะไรครับ นะ คนที่บวกติด AK นะกรณีปลดล็อก AK ไม่ใช่ ตัวเราปลดได้แค่รหัสแค่6ตัวเฉพาะ Serial AK ของพวกท่านมันจะขึ้นโชว์ Serial AP อยู่แล้ว ดังนั้นถ้าผมเป็นคนแฮก หรือแฮกเกอร์สมมุติว่าผมทราบ pass เห็นปะ ทราบ pass ของนายกโดย ผมออกอุบาย AK ผมพัง เป็น อะไรเป็นตัวเลข6หลักของนายกพังไหมนะฮะเป็นตัวเลข6หลักเลขอะไร ผมก็ ผมอะไรวะ6หลักนายกพังไหมเป็นเลขปับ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 อะไรอ่ะ ผมก็สามารถปลด A key นั้นได้อย่างง่ายดายไม่จำเป็นต้องขอ ID password กับเกม ตามหลักที่ผมจบมาด้านคอมพิวเตอร์นะข้อมูลนี้ไม่ต้องขึ้นโชว์ ตั้ง ไหนไว้ตั้งในโปรแกรม แฟลชหรือให้ข้อมูลเก็บ ใน table นะฮะ ไม่จำเป็นต้องแสดงให้พวกเราเห็นเพราะมันเป็นข้อมูลสำคัญ ถ้าแบบนี้แฮกเกอร์มันก็สามารถแฮกได้ตลอดเวลานะฮะนี่ก็ นะฮะในกรณีที่ลูกค้าทำเงินไหนถ่ายบัตรประชาชน ปรับระบบเขาเองนะฮะระบบจะโชว์ผู้สร้างซึ่งเป็นจุดช่องโหว่แบบนี้ ผมบอกเลยไม่ใช่แค่เกมโยกังคาบาวหรือเกมทุกอื่นทุกๆเกมเนี่ยก็สามารถแฮกกันอย่างง่ายได้ไม่ใช่ทางเอเชียซอฟนะ แต่ถ้าระบบ เขาสร้างไม้เกิดช่องโหว่แล้ว ผมว่าควรแก้ไขนะฮะ นี่ปัญหานี้มันอาจจะเป็นปัญหาโลกแตกที่ไม่สามารถแก้ไขได้ก็เป็นไปได้นะเนื่องจากเกมโยกังก็มีปัญหามาเรื้อรังนะฮะมานานพอสมควรนานมากนานจนผม นับวันรอเลยครับว่ามันจะแก้ไขได้เมื่อไหร่คือแก้หน้าลืมหลังแก้หลังลืมหน้าเหมือนผมที่บอกไว้ในต้นคลิปนะฮะ สำหรับวันนี้นะคลิปนี้นะ GM ครับถ้าแก้หูไม่ได้นะฮะถ้าแก้หูดีให้ผมไม่ได้ก็ไม่เป็นไรมึงช่วยลบออกได้ไหมกูจะได้ใส่หูเวลอื่นเวลอันอื่นแทนหรือว่าไม่กูก็ หาเงิน M แล้วไปซื้อใน shop แล้วในตลาดไม่ใช่ใน shop ในตลาดแล้วก็จะอัดคลิปงามๆให้ GM ดูถ้าดำรอบหน้าเอากูขอเงิน M คืนถ้ามึงไม่ได้มึงก็ชดเชยมาอะไรสักอย่างนะฮะ นะชดเชยมาให้มีคุณค่าสมกับราคาที่เสียไปด้วยนะฮะ ต้องแบบนี้กันเลยทีเดียวนะฮะ ถ้ามันไม่จนมุมจริงๆนะฮะพวกทีมงานมันจะแบบ ต่อต้านล่าสุดนะส่วนกูนี่จนมุมเพราะแม่งปีกว่านะวันที่3 เมษายน 2015เนี่ยย้ำกันอีกที3 เมษายน 2015นะฮะยังไงก็กดดูลิงก์นะฮะว่า3 เมษายน 2015มันคืออะไรนะฮะ ก็ผมใส่ตั้งแต่นู่นนะฮะมันเพิ่งมาเช็คเจอตอนนี้มันหาหิวอะไรนักหนานะฮะสำหรับวันนี้เราก็มาบ่นมากบ่นเยอะนะฮะปากเปียกปากแฉะกันพอสมควรแล้ววันนี้ก็สมควรลานะฮะสมควรแก่กาลเวลา ต้องลาไปก่อนครับผม TheMr.ISEEYou บ๊ายบายครับผม